หรือถึงแม้ว่าเขาจะเดินทางมาเจอกับอสุจิผสมกับอสุจิได้นะคะ แต่ตัวอ่อนที่ปฏิสนธิแล้วอาจจะไม่สามารถเดินทางไปฝังตัวอยู่ในโพรงมดลูกได้ เพราะท่อนำไข่มันตัน จึงทำให้เกิดการฝังตัวอยู่แถวท่อนำไข่นะคะ ทำให้เกิดการท้องนอกมดลูก ซึ่งเป็นอันตรายค่ะ ทำไมไม่ท้องสักที สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ คู่รักหลายๆคู่นะคะ ที่มีปัญหาเนี่ยรอเจ้าตัวเล็กมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่มาสักทีค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากหรือไม่สามารถตั้งครรภ์ได้สักทีนะคะ มันมีหลายสาเหตุด้วยกันค่ะ สาเหตุมันอาจจะเกิดจากฝ่ายหญิง ฝ่ายชาย หรืออาจจะเกิดจากทั้งสองฝ่ายก็ได้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าสรุปแบบสั้นๆง่ายๆ ฟังเข้าใจง่ายมาให้ทุกคนฟังกันนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากนั้นมันมีอะไรบ้าง แล้วก็มีคำถามมาด้วยนะคะว่าการคุมกำเนิดนานๆเนี่ยมีผลต่อการเกิดภาวะมีบุตรยากหรือเปล่านะคะ เรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ค่ะ ภาวะมีบุตรยากคืออะไรนะคะ แบบไหนเป็นคำจำกัดความว่าเกิดภาวะมีบุตรยาก เรากับคู่ของเราเนี่ยมีภาวะมีบุตรยากหรือเปล่า ภาวะมีบุตรยากนะคะ ก็คือการที่คู่สมรสนะคะ คู่สามีภรรยานะคะ ที่ไม่ได้คุมกำเนิด มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอนะคะ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง หรือมีเพศสัมพันธ์ใกล้กับวันไข่ตกนะคะ อย่างสม่ำเสมอ หรือถ้าใครนับวันไข่ตกไม่เป็นนะคะ ก็เฉลี่ยอยู่ที่สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ติดต่อกันเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วนะคะ แต่ยังไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ ฝ่ายหญิงยังไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ นั่นนะคะ แสดงว่าคุณและคู่ของคุณอาจจะมีภาวะมีบุตรยาก ปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่ามันอาจจะเกิดจากฝ่ายชาย ฝ่ายหญิง หรืออาจจะเกิดจากทั้งสองฝ่ายก็ได้ ซึ่งปัจจัยที่มาจากฝ่ายชายนะคะ ก็ได้แก่สาเหตุดังต่อไปนี้ค่ะ สาเหตุหลักๆของฝ่ายชายเลยนะคะ นั่นก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำเชื้อหรือว่าน้ำอสุจิค่ะ ปัญหาเรื่องน้ำเชื้อนะคะ ก็อาจจะได้แก่มีปริมาณตัวอสุจิน้อย หรือตัวอสุจิอาจจะห่างสั้น ว่ายไม่เก่ง ไม่มีคุณภาพซึ่งสาเหตุที่ทำให้ฝ่ายชายนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำเชื้อนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีปัญหาสุขภาพ อาจจะมีโรคประจำตัวนะคะ เช่นอาจจะเป็นเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และอีกโรคนึงนะคะ ที่สำคัญนะคะ นั่นก็คืออาจจะเคยป่วยเป็นโรคคางทูมตอนสมัยเด็กๆ พอโรคคางทูมนะคะ เชื้อไวรัสคางทูมเนี่ย ทำให้ส่งผลกระทบต่อการสร้างน้ำเชื้อเมื่อเขาโตขึ้น หรือว่าอาจจะเคยทำหมันมาก่อนนะคะหรืออาจจะเคยบาดเจ็บได้รับความกระทบกระเทือนที่บริเวณอวัยวะเพศนะคะ โดยเฉพาะถุงอัณฑะ นอกจากความเจ็บป่วยแล้วนะคะโรคประจำตัวประวัติความเจ็บป่วยแล้วนะคะอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้น้ำเชื้อของคุณผู้ชายไม่มีคุณภาพนะคะนั่นก็คือพฤติกรรมการใช้ชีวิตเนี่ยแหละค่ะกิจวัตรประจำวันเนี่ยแหละค่ะเช่นสูบบุหรี่ดื่มเหล้าเป็นประจำติดสารเสพติดนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอหรือมีภาวะเครียดหรืออีกหนึ่งสาเหตุนะคะนั่นก็คืออาจจะมีประวัติของครอบครัวนะคะที่มีลูกยากแล้วก็มีปัญหานะคะมีความผิดปกติของอวัยวะสืบพันธุ์ค่ะเช่นเป็นโรคไส้เลื่อนที่ถุงอัณฑะเส้นเลือดขอดที่ถุงอัณฑะลูกอัณฑะไม่ลงมาในถุงอัณฑะตั้งแต่เกิดค่ะและอีกหนึ่งปัจจัยนะคะก็คืออายุค่ะโดยปกติธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะเมื่ออายุมากขึ้นคุณภาพของน้ำเชื้อก็น้อยลงแต่ก็ไม่เสมอไปนะคะในปัจจุบันเนี่ยผู้ชายอายุน้อยก็มีปัญหามีบุตรยากได้นะคะถ้าหากว่าดูแลตัวเองไม่ดีอาจจะมีความเจ็บป่วยมีภาวะเครียดนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอดื่มเหล้าสูบบุหรี่ถึงอายุจะน้อยก็ส่งผลกระทบต่อน้ำเชื้อได้ค่ะ ส่วนปัจจัยของฝ่ายหญิงนะคะปัจจัยสำคัญของฝ่ายหญิงนะคะก็มาจากโครงสร้างของระบบสืบพันธุ์ค่ะองค์ประกอบสำคัญในระบบสืบพันธุ์นะคะที่มีผลต่อการตั้งครรภ์นะคะก็ได้แก่ มดลูกที่ทำหน้าที่ในการให้ตัวอ่อนมาฝังตัวในนี้ อันนี้คือรังไข่ซึ่งมีสองข้างอันนี้ก็สำคัญมากค่ะรังไข่มีหน้าที่ในการผลิตไข่ และอันนี้คือท่อนำไข่เมื่อไข่ผลิตแล้วไข่จะต้องเดินทางไปตามท่อนำไข่แล้วไปเจอกับอสุจิของฝ่ายชาย แล้วก็เกิดการปฏิสนธิแล้วก็เจริญเติบโตต่อไปเป็นทารก ส่วนท่อนำไข่ก็มีความสำคัญค่ะเพราะการที่ไข่จะเดินทางไปเจอกับอสุจิได้ต้องเดินทางผ่านท่อนำไข่ส่วนนี้ไปค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าฝ่ายหญิงมีปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ก็คือส่วนนี้ทั้งหมดนะคะโอกาสในการตั้งครรภ์ก็จะน้อยลง โรคที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงที่พบได้บ่อยนะคะถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับมดลูกก็เช่นเนื้องอกมดลูกค่ะถ้าเกิดเนื้องอกที่มดลูกทำให้ตัวอ่อนก็ไม่สามารถมาฝังตัวที่มดลูกได้ หรือเกิดโรคที่รังไข่โรคที่พบบ่อยก็เช่นถุงน้ำรังไข่หลายใบ หรือรังไข่เสื่อมก่อนวัยทำให้ไข่ที่ผลิตออกมาไม่มีคุณภาพหรือไม่สามารถผลิตไข่ได้ โรคที่เกี่ยวกับท่อนำไข่นะคะก็ได้แก่ท่อนำไข่อุดตันค่ะเพราะอย่างที่บอกนะคะการที่ไข่จะเดินทางไปเจอกับอสุจิได้ต้องเดินทางผ่านท่อนำไข่นี้ถ้าท่อนำไข่อุดตันไข่ที่ผลิตได้นะคะถึงแม้จะมีคุณภาพก็ไม่สามารถเดินทางไปเจอกับอสุจิเพื่อผสมกันได้ หรือถึงแม้ว่าเขาจะเดินทางมาเจอกับอสุจิผสมกับอสุจิได้นะคะ แต่ตัวอ่อนที่ปฏิสนธิแล้วอาจจะไม่สามารถเดินทางไปฝังตัวอยู่ในโพรงมดลูกได้เพราะท่อนำไข่มันตัน อสุจิกับไข่เขามักจะเจอกันแถวๆท่อนำไข่นี่แหละค่ะ พอผสมกันแล้วเป็นตัวอ่อนก็จะเดินทางมาฝังตัวที่โพรงมดลูก แต่ถ้าท่อนำไข่มันตีบมันตันตัวอ่อนนั้นก็ไม่สามารถเดินทางมาฝังตัวในนี้ได้ จึงทำให้เกิดการฝังตัวอยู่แถวท่อนำไข่นะคะทำให้เกิดการท้องนอกมดลูก การท้องนอกมดลูกทำให้ทารกไม่สามารถเจริญเติบโตไปได้นะคะ เพราะท่อนำไข่ไม่ใช่มดลูก ไม่สามารถขยายตัวไปพร้อมกับทารกที่เติบโตขึ้นได้ ก็จะทำให้ท่อนำไข่นั้นแตก ทำให้ผู้หญิงที่ท้องนอกมดลูกเกิดการตกเลือดค่ะ เป็นอันตรายถึงขั้นอาจเสียชีวิตได้ แล้วก็ยังมีอีกหลายโรคนะคะ ที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะคะ ก็เช่นอาจจะมีภาวะพังผืดนะคะ ซึ่งมักจะเกิดตามหลังจากการเกิดการติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานบ่อยๆค่ะ หรืออาจจะมีโรคประจำตัวอื่นๆนะคะ เช่นเป็นช็อกโกแลตซีสต์หรือการที่เคยผ่าตัดบริเวณอวัยวะในอุ้งเชิงกราน เช่นเป็นไส้ติ่ง ก็เป็นสาเหตุทำให้ระบบสืบพันธุ์ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องอายุค่ะ อายุเนี่ยมีผลต่อผู้หญิงอย่างมากนะคะ เพราะว่ายิ่งผู้หญิงอายุมากขึ้นนะคะ การตกของไข่ก็จะมีน้อยลง คุณภาพของไข่ก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นโอกาสตั้งครรภ์ก็จะน้อยลงค่ะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ เมื่อผู้หญิงอายุมากขึ้น ถ้าหากว่ามีการตั้งครรภ์นะคะ ความเสี่ยงในขณะตั้งครรภ์ก็จะสูงขึ้นค่ะ เช่น มีภาวะความดันโลหิตสูง หรือเรียกว่าครรภ์เป็นพิษ เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ทำให้ทั้งทารกแล้วก็คุณแม่นะคะ เสี่ยงต่ออันตรายนะคะ แล้วก็เสี่ยงต่อการแท้งสูงขึ้น อีกคำถามนึงนะคะ ที่ถามกันมาบ่อยมาก การคุมกำเนิดนานๆเนี่ยมีผลทำให้เสี่ยงต่อภาวะมีบุตรยากไหม ไม่ว่าคุมกำเนิดด้วยวิธีไหน การกิน การฉีด การฝังนะคะ ถ้าหากว่าหลังจากที่คุณหยุดคุมกำเนิดแล้วเนี่ย ประจำเดือนคุณมาปกติ นั่นแสดงว่าการคุมกำเนิดนั้นนะคะ หมดฤทธิ์ไปแล้ว ก็จะไม่ได้มีผลต่อการตั้งครรภ์ของคุณอีกต่อไป ไม่ได้มีผลทำให้คุณมีบุตรยาก แต่ถ้าหากว่าคุณนะคะ หยุดคุมกำเนิดมาเกินหกเดือนแล้ว ประจำเดือนของคุณนั้นยังไม่มาเป็นปกติ อันนี้แหละค่ะ คุณจะต้องไปตรวจหาสาเหตุนะคะ ว่าการที่ประจำเดือนของคุณนั้นมันไม่มา มันเกิดจากอะไร เพราะอีกส่วนหนึ่งนะคะ สำหรับผู้หญิงที่คุมกำเนิดมาเป็นเวลานานๆเนี่ย อายุนะคะ มีส่วนมากต่อการเกิดภาวะมีบุตรยาก เพราะอย่าลืมว่ายิ่งคุณคุมกำเนิดนาน อายุของคุณมันก็จะมากขึ้น มันก็ส่งผลต่ออะไรคะ ส่งผลต่อคุณภาพของไข่ต่อการตกไข่นะคะ ยิ่งอายุมากการตกไข่ก็ยิ่งน้อยลง การที่ไข่ตกไม่ปกติ หรือไม่มีการตกไข่ ประจำเดือนมันก็จะไม่มาค่ะ เพราะการตกไข่จะไปกระตุ้นทำให้มีประจำเดือน และอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่มีความสำคัญต่อทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย ต่อการเกิดภาวะมีบุตรยาก นั่นก็คือเรื่องความเครียดค่ะ เพราะเราต้องเข้าใจนะคะ สำหรับคู่ไหนเนี่ยที่อยากมีลูกมากๆนะคะ ตั้งใจนะคะ จดจ่อกับการมีลูก ยิ่งเราคาดหวังมาก คาดหวังสูง เราตั้งใจมาก ความเครียดมันก็จะยิ่งตามมาค่ะ เมื่อเกิดความเครียดนะคะ โดยเฉพาะในผู้หญิง การหลั่งฮอร์โมนเพศต่างๆที่จะไปกระตุ้นการตกไข่กระตุ้นการมีประจำเดือนมันก็จะผิดปกติค่ะจะสังเกตว่าผู้หญิงที่ในช่วงเครียดไม่ว่าช่วงจะใกล้สอบทำงานหนักนะคะหรือมีความเครียดด้านใดๆก็แล้วแต่เนี่ยประจำเดือนมันจะผิดปกติเพราะฮอร์โมนมันแปรปรวนค่ะเพราะฉะนั้นยิ่งคู่สมรสไหนนะคะมีความคาดหวังสูงความเครียดสูง ความเครียดมันก็ส่งผลทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากค่ะหากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะขอให้ทุกคู่มีความสุขนะคะเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย นั่นก็คือ พฤติกรรมการใช้ชีวิตเนี่ยแหละค่ะ